สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้ เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่เจ็ดครั้งที่ยี่สิบสองเรื่องบุรพกรรมของพระองค์ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้าเก้าสิบห้าเริ่มตั้งแต่ อัตสะปัจเจกพุทธาจะมหาชโนจะเป็นต้นไป อัฏฐะครั้งนั้นปัจเจกพุทธาจะอ่านว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยมหาชโนจะอ่านว่ามหาชนด้วยกัตตวากระทำแล้วสรีระกิจจังซึ่งกิจด้วยสรีระอัสสะโยกปัจเจกพุทธัสสะ ของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น คเหตวา ถือเอาแล้วธาตุโย ซึ่งธาตุทั้งหลายถูปังยังสถูปปฏิฐาเปสุงให้ตั้งเฉพาะแล้วนาคระทวาเร ใกล้ประตูแห่งเมืองพรามโน อันว่าพราหมณ์สังโขปิแม้ชื่อว่าสังขะจินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในนะครับคิดแล้วว่าปุตโต อันว่าบุตรเม ของเราคโต ไปแล้ว จิรังสิ้นกาลนานอหังขึ้นมาอันว่าเราชานิสสามิ จักรู้ปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่ว อัสสะโยกปุตตสะแห่งบุตรของเรานั้น อิติดังนี้ทัตถุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันเห็นตังโยกปุตตังซึ่งบุตรนั้น หุตวาโยกขึ้นมา เป็นนิคมิตวาออกไปแล้วตักกะศิลโต จากเมืองชื่อว่าตักกะศิลาปัตตวาถึงแล้วพาราณสิงซึ่งเมืองชื่อว่าพาราณสี อนุปุเพนะ ตามลำดับทิศวาเห็นแล้วมหาชนะกายังซึ่งหมู่แห่งมหาชนสันนิปติตัง อันประชุมกันแล้วจินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในนะครับคิดแล้วว่าอิเมสุโยกชเนสุในชนทั้งหลายเหล่านี้หนาชโนโยกขึ้นมา อันว่าชนเอโกปิแม้ผู้หนึ่งชานิสติจักรู้ปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วปุตตัสสะแห่งบุตรเม ของเรา อัตถาแน่แท้อิติดังนี้อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วปุจฉิถามแล้วว่ามานโว อันว่ามานพสุสิโมนามะชื่อว่าสุสิมะอาคมิมาแล้วอิทะโยกฐาเน ในที่นี้ ตุมเห โยกขึ้นมา อันว่าท่านทั้งหลาย ชานาถะ ย่อมรู้ ปวัตติง ซึ่งความเป็นไปทั่ว ตัสสะ โยกมานวสะ แห่งมานพนั้น อปินุ ป้างหรือหนอแล อิติ ดังนี้ มหาชโน โยกขึ้นมา อันว่ามหาชน อาหังสุ โยกขึ้นมาคุมภาค กล่าวแล้วว่า พรามณะ แน่พราหมณ์ อามะ เออ ไม่ยังขึ้นมา อันว่าเราทั้งหลาย ชานามะ ย่อมรู้ โสมานโว โยกขึ้นมา อันว่ามานพนั้น สัจชายิตวา สาธยายแล้ว เวเท ซึ่งเวททั้งหลาย ตโย สาม สันติเก ในสำนัก พรามณสะ ของพราหมณ์ อสุกัสสะนามะ ชื่อโน้น ปัปปชิตวา บวชแล้ว สัจฉิกัตวา กระทำให้แจ้งแล้ว ปัจเจกโพธิง ซึ่งปัจเจกโพธิญาณ ปรินิพพายิ ปรินิพพานแล้ว อยัง ถูโป อันว่าสถูปนี้ อัสสะ โยกปัจเจกพุทธสะ ของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น อัมเหหิ โยกขึ้นมา อันเราทั้งหลาย ปฏิฐาปิโต ให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อิติ ดังนี้ โสโยกพรามโน อันว่าพราหมณ์นั้น ปหาริตวา ตีแล้ว ภูมิง ซึ่งแผ่นดิน หัตเถนะ ด้วยมือ โรทิตวา ร้องไห้แล้ว กันทิตวา คร่ำครวญแล้ว คันตวา ไปแล้ว เจติยังขนัง สู่ลานแห่งเจดีย์ อุทริตวา ถอนขึ้นแล้ว ตินานิ ซึ่งหญ้าทั้งหลาย อาหริตวา นำมาแล้ว วาลุกัง ซึ่งทราย อุตรสาตเกนะ ด้วยผ้าสบายเฉียง อากิริตวา โปรยแล้ว เจติยังคะเน ที่ลานแห่งเจดีย์ ปริโภสิตวา ประพรมแล้ว กมันทลูทะเกนะ ด้วยน้ำในลักจัน กัตตวา กระทำแล้ว ปูชัง ซึ่งการบูชา วนะปุเพหิ ด้วยดอกไม้ในป่าทั้งหลาย อาโรเปตวา ยกขึ้นแล้ว ปตากัง ซึ่งธงแผ่นผ้า สาตะเกนะ ด้วยผ้าสาดก พันทิตวา ผูกแล้ว ฉัตตัง ซึ่งร่ม อัตโน ของตน อุปริ ในเบื้องบน ถูปัสสะ แห่งสถูป ปักกามิ หลีกไปแล้ว สัทธา อันว่าพระศาสดา อาหริตวา ครั้นทรงนำมาแล้ว อตีตัง ซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้ว อิทัง นี้ วัตวา เปิดหน้าถัดไปนะครับ สองหน้า ตรัสแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อหัง อันว่าเรา พรามโน เป็นพราหมณ์ สังโฆ ชื่อว่าสังขะ อโหสิง ได้เป็นแล้ว ตะทา ในการนั้น ตินานิ อันว่าหญ้าทั้งหลาย เจติยังคะเน ที่ลานแห่งเจดีย์ ปัจเจกพุทธัสสะ ของพระปัจเจกพุทธเจ้า สุสิมัสสะ ชื่อว่าสุสีมะ มยา อันเรา อุทตานิ ถอนขึ้นแล้ว ชนา โยกขึ้นมา อันว่าชนทั้งหลาย กัตตวา กระทำแล้ว อัฏฐโยชนะมัคคัง ซึ่งหนทางมีโยชน์แปดเป็นประมาณ วิหตะขานุกันตกัง ให้เป็นหนทางมีตอและหนามอันตนนำไปปาดแล้ว กริงสุ กระทำแล้ว สุดทิง ให้เป็นหนทางหมดจดแล้ว สมะตะลัง ให้เป็นหนทางมีพื้นอันเสมอ นิสสันเทนะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก กัมมสะ แห่งกรรม เม ของเรา ตัสสะ นั้น วาลุกา อันว่าทราย มยา อันเรา โอกินนา เกลี่ยลงแล้ว ตัทถะ โยกฐาเน ในที่นั้น ชนา โยกขึ้นมา อันว่าชนทั้งหลาย โอกิริงสุ เกลี่ยลงแล้ว วาลุกัง ซึ่งทราย อัฏฐโยชนะมัคเค ในที่มีหนทางมีโยชน์แปดเป็นประมาณ นิสสันเทนะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก กัมมสะ โยกขึ้นมา แห่งกรรม เม ของเรา ตัสสะ นั้น ปูชา อันว่าการบูชา วนกุสุเมหิ ด้วยดอกคำในป่าทั้งหลาย มยา อันเรา กตา กระทำแล้ว ตัทถะ โยกถูเป ที่สถูปนั้น ปุปผานิ อันว่าดอกไม้ทั้งหลาย นานาวันนานิ มีสีต่างๆ ชเนหิ โยกขึ้นมา อันชนทั้งหลาย โอกินนานิ โปรยลงแล้ว อัฏฐโยชนะมัคเค ในหนทางมีโยชน์แปดเป็นประมาณ นิสสันเทนะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก กัมมสะ โยกขึ้นมา แห่งกรรม เม ของเรา ตัสสะ นั้น อุทกัง อันว่าน้ำ คังคายะ ในแม่น้ำชื่อว่าคงคา เอกโยชนัตถาเน ในที่มีโยชน์หนึ่งเป็นประมาณ สันฉันนัง ดาดาษแล้ว ปทุเมหิ ด้วยดอกปทุมทั้งหลาย ปัญจวันเนหิ มีสีห้า ภูมิ อันว่าแผ่นดิน ตัตถะโยกเจติยังคะเน ที่ลานแห่งเจดีย์นั้น มยา อันเรา ปริโภสิตา ประพรมแล้ว กมันทลูทะเกนะ ด้วยน้ำในลักจันโปคระวัสสัง อันว่าฝนโบกขรพัดวัสสิตกแล้ว เวสาลียัง ในเมืองชื่อว่าเวสาลี นิสสันเทนะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก กัมมัสสะโยกขึ้นมา แห่งกรรม เม ของเรา ตัสสะนั้น ปตากา อันว่าธงแผ่นผ้าทั้งหลาย มยา อันเรา อาโรปิตา ยกขึ้นแล้ว ตัถะโยกเจติเยจะ บนเจดีย์นั้นด้วย ฉัตตัง อันว่าร่ม มยา โยกขึ้นมา อันเรา พัดทัง ผูกแล้ว ตัถะเจติเย จะโยกขึ้นมานะครับ บนเจดีย์นั้นด้วย สกละจักกวาละคับพัง อันว่าห้องแห่งจักรวาลทั้งสิ้น เอกุสวังวิยะ เป็นราวกับว่ามีมหรสพอันเดียวกัน อลังการเรหิ โยกขึ้นมา ด้วยเครื่องประดับทั้งหลาย ทชะปตากัจฉัตตาติฉัตตาทีหิ มีธงชัยและธงแผ่นผ้าและฉัตรและฉัตรยิ่งเป็นต้น ชาตัง เกิดแล้ว ยาวะเพียงใด อากะนิฏฐภาวนา แต่พบชื่อว่าอากานิฏฐนิสสันเทนะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก กัมมัสสะโยกขึ้นมา แห่งกรรม เม ของเรา ตัสสะนั้น ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อิติโข เพราะเหตุนั้นแล เอโส ปูชาสักการโร อันว่าบูชาและสักการะนั่น นิพพโต บังเกิดแล้ว ไมหังแก่เรา พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ณหาไม่ได้ เอวะ นั่นเทียว เอโส ปูชาสักการโร โยกขึ้นมา อันว่าบูชาและสักการะนั่น นิพพโต โยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้านะครับ บังเกิดแล้ว นาคะเทวะพรหมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งนาค เทพ และพรหม ณหาไม่ได้ ปณะแต่ว่า เอโส ปูชาสักการโร โยกขึ้นมานะครับ อันว่าการบูชาและสักการะนั่น นิพพโต โยกขึ้นมา บังเกิดแล้ว อัปปมัตตกะ ปริจจาคานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของการบริจาคมีประมาณน้อย อตีเต ในกาลอันล่วงไปแล้ว อิติ ดังนี้ เทเสนโต เมื่อทรงแสดง ธัมมัง ซึ่งธรรม อาหะ ตรัสแล้ว อิมังคาถัง ซึ่งพระคาถานี้ว่า เจ หากว่า ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล ปัสเส พึงเห็น สุขัง ซึ่งสุข วิปุลัง อันไพบูลย์ มัตตาสุขะปริจจาคา เพราะการบริจาคซึ่งสุขโดยประมาณไซ ทีโร อันว่านักปราชญ์ สัมปัสสัง เมื่อเห็นโดยชอบ สุขัง ซึ่งสุข วิปุลัง อันไพบูลย์ จะเช พึงสละ มัตตาสุขัง ซึ่งสุขโดยประมาณ อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมาตั้งอัดนะครับ อันว่าอัดว่า ปริตตะสุขัง อันว่าสุขอันนิดหน่อย ปมาณยุตตกัง อันควรแล้วแก่ประมาณ ภควตาโยกขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุจติ ย่อมตรัสเรียกว่า มัตตาสุขัง อันว่าสุขโดยประมาณ อิติ ดังนี้ ปริจจาเคนะ เพราะอันสละรอบ ตัสสะ โยก มัตตาสุขัสสะ ซึ่งสุขโดยประมาณนั้น อิติ ดังนี้ ตัตถะ โยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา คาถาปาทสะโยกขึ้นมา แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า มัตตาสุขะปริจจาคา อิติ ดังนี้ สุขัง อันว่าสุข อุลารัง อันยิ่ง คือว่าไขออกมานะครับ นิพพานสุขัง อันว่าความสุขคือพระนิพพาน ภควตาโยกขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุจติ ย่อมตรัสเรียกว่า สุขัง อันว่าความสุข วิปุลัง อันไพบูลย์ อิติ ดังนี้ อัตโถ อันว่าเนื้อความ ว่า เจ หากว่า ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล ปัสเสยะ พึงเห็น ตัง โยกวิปุละสุขัง ซึ่งสุขอันไพบูลย์นั้นไซ อิติ ดังนี้ อิทัง โยกอัทรูปัง อันว่าอัทรูปนี้ว่า หิ ก็ มัตตาสุขังนามะ ชื่ออันว่าความสุขโดยประมาณ อุปปัชชติ ย่อมเกิดขึ้น ปุคลสะโยกขึ้นมา แก่บุคคล ผู้ ปุคลังโยกขึ้นมา ยังบุคคล สัจชาเปตวา ให้จัดแจงแล้ว โภชนะปาติง ซึ่งถาดแห่งโภชนะ เอกัง ถาดหนึ่ง พุนชันตัสสะ บริโภคอยู่ ปณะ แต่ว่า นิพพานะสุขังนามะ ชื่ออันว่าความสุขคือพระนิพพาน วิปุลัง อันไพบูลย์ คือว่าไขออกมานะครับ อุลารัง อันยิ่ง นิพพัตติ ย่อมบังเกิด ปุคคลสะโยกขึ้นมา แก่บุคคล ผู้ปริจจชิตวา สละรอบแล้ว ตัง โยก มัตตาสุขัง ซึ่งสุขโดยประมาณนั้น กโรนตัสสะ กระทำอยู่ อุโปสถัง วา ซึ่งอุโบสถ หรือ เทนตัสสะ วา หรือว่า ถวายอยู่ ทานัง ซึ่งทาน ตัสมา เพราะเหตุนั้น สเจ ถ้าว่า ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล ปัสสติ จะเห็น สุขัง ซึ่งสุข วิปุลัง อันไพบูลย์ ปริจจาคา เพราะอันบริจาค ตัสสะมัตตาสุขัสสะ ซึ่งสุขโดยประมาณนั้น แปลหักพิพัฒน์นะครับ เอวัง อย่างนี้ไซ อัฏฐะ ถ้าอยู่ในเลขไหนขึ้น ภาเวสันเตมาด้วยนะครับ อัฏฐะภาเวสันเต ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ ปันดิโต อันว่าบัณฑิต ปัสสันโต เมื่อเห็น สัมมาโดยชอบ เอตัง สุขัง ซึ่งสุขนั่น วิปุลัง ชื่อว่าอันไพบูลย์ จะเชยยะ พึงสละ ตัง มัตตาสุขัง ซึ่งสุขโดยประมาณนั้น อิติ ดังนี้ ภควตา โยกขึ้นมา เป็นคำอธิบาย ภควตา โยกขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตัง ตรัสแล้ว โหติ ย่อมเป็น จบการแปลธรรมบทภาคที่เจ็ด ครั้งที่ยี่สิบสอง แต่เพียงเท่านี้ ศึกษาท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้ กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงเป็นผู้มีความสำเร็จในการศึกษาและเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ